มาลุยกันหน่อยครับพี่ชายนะครับนะกับรุ่นอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ตอนนี้นะครับเหลืออยู่แค่30 40 30 องค์สุดท้ายแล้วพี่นะครับ สำหรับ EP เย็นนี้นะครับนะมาลุยกันพี่นะครับนะเปิดสัก30 องค์แล้วกันพี่ชายนะครับ เปิดสัก30 องค์แล้วกันพี่นะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาลุยรายการที่1กันเลยครับพี่ชายนะครับนะถ้าสนใจรายการไหนสามารถติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะครับนะวันนี้บอกเลยครับสวยๆเลยครับวันนี้น่าจะเรียงได้ประมาณ เดี๋ยวผมลองคิดดูนะครับนะน่าจะเรียงได้ประมาณ เรียงถาดได้ประมาณ28 องค์พี่นะครับเปิด28 องค์แล้วกันนะครับนะนี่ เดี๋ยวมาลุยกันพี่ชายนะครับนะถ้าชอบสนใจกันไหนทักมาได้ที่ไอดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับพี่นะครับเป็นหมายเลขเดียวกันนะครับเรามีเก็บเงินปลายทางและจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวมาลุยกันเลยพี่ชายนะครับนะถ้าใครจะเลี่ยมนะพี่นะเพิ่มอีก100 บาทเท่านั้นพี่นะครับเพิ่มอีก100 บาทเท่านั้นเรียกกำน้ำพี่นะครับนะเก็บผิวสวยๆไว้ใช้ได้เลยนะครับนะครับยามเที่ยงวันนี้นะครับนะเรามาลุยกันองค์ที่1กันเลยนะครับพี่ชายนี่ฮะ องค์ที่1ครับเรามาแกะกันเลย องค์ที่1เปิดออกมาครับพี่ชายโอ้โหพี่รายการแรกพี่เนื้ออัปปาก้าซาตินไล่สีแดงส้มเหลืองจีวรเหลืองพี่ โอ้โหพี่ รายการนี้สุดจัดนะครับรายการนี้เขาจะไม่ซีนมานะครับรุ่นนี้ไม่ซีนมาพี่นะฮะ บางท่านต้องให้สายไลท์แกะรับชมพี่นะครับโอ้โหเลขค้นเบอร์2พี่ร้องหัวหน้า เลขค้นเบอร์2ร้องหัวหน้าพี่นะครับรายการนี้ครับนะเนื้ออัปปาก้าซาตินพี่โอ้โห รายการนี้ลงยาไล่สีสวยๆพี่นะครับเหลืองส้มนี่ฮะแดงโอ้โหพี่สวยจริงนะครับรายการนี้แบ่งปันนะครับนะ เลขค้นเบอร์หมายเลข2ด้วยพี่นะครับแบ่งปันพี่น้องที่200 บาทพอพี่นะครับแบ่งปันพี่นะครับเราแบ่งปันอยู่แล้วนะครับ มาดูกันต่อพี่ชายครับรายการถัดไปนะพี่ชายนะฮะรายการถัดไปรายการที่2ครับ รายการที่2เราเปิดออกมากันต่อเนื่องครับ โอ้โหพี่ รายการนี้เนื้อทองทิพย์ซาตินพื้นม่วงหน้ากากนวะโลหะพี่ หน้ากากนวะโอ้โหรายการนี้ครับนะสวยดังงานพุทธศิลป์ครับสวยดังงานพุทธศิลป์ครับเลขค้นเบอร์หมายเลข9พี่โอ้โห รายการนี้ทุ่มๆพี่นะครับเนื้อทองทิพย์ซาตินหน้ากากนวะโลหะพี่หมายเลขค้นเบอร์หมายเลข9รายการนี้ขอเปิดแบ่งปันพี่น้องที่500 บาทนะครับขอเปิดแบ่งปันที่น้องที่500 บาทครับรายการที่2นะครับโอ้โหสวยพี่เปิดมาก็เดือดแล้วพี่จ๋านะครับเรามาดูกันต่อพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการที่3สวยจริงนะครับรายการเมื่อกี้สวยจริงนะลงยาม่วงมหาอำนาจโอ้โห เปิดออกมาครับเป็นนวะลมดำลายเสือพี่นะฮะดำเหลืองนะฮะจีวรเหลืองหลังน้ำเงินเพ้นพญานาคโอ้โหพี่ รายการนี้เต็มกราฟนะครับรายการนี้สวยๆเต็มคาราเบลนะครับ เต็มสวยๆพี่นะฮะเต็มคาราเบลแปลว่าสุดนะฮะแปลว่าสุดนะฮะนี่ ลงยาพญาเสือโคร่งเหลืองนะครับนี่ เพ้นพญานาคเพ้นด้านหลังเต็มสูบนะครับนวะเนื้อนวะนะครับเลขคนเบอร์21ครับเลขคนเบอร์21ครับพี่ชายนะครับรายการนี้รายการที่3นะครับ700 บาทนะครับ700 บาทราคาเดิมพี่ชายครับเนื้อนวะนะครับมาลุยกันต่อไปกันต่อครับพี่ชายครับรายการถัดไปครับรายการที่ เหนียวเหนียว รายการที่4ครับ รายการที่4เปิดออกมาครับพี่ชายโอ้โหเนื้อเงินไหมพี่ รายการนี้เนื้ออะไรพี่โอ้โหอัปปาก้าสตินลงยาฟ้าสีประจำวันเกิดใครเอ่ยนะครับรายการที่พี่สวยๆนี่ฮะ นี่ครับหลวงปู่จือนี่ครับ เลขโค้ดเบอร์ใหม่เลข6ลงยาฟ้าพี่ โอ้โหสวยงามพี่ นะครับสวยงามจริงๆนะครับรายการนี้คุยลงพื้นลงยาเต็มสูบพี่นะฮะเลขสีประจำวันเกิดนะครับนะรายการนี้เนี่ยกาสตินครับผมขอ400 บาทเอ้ยผมขอสีประจำวันเกิดผมขอ350 บาทเลยกันนะครับนะย้ำอีกทีนึงพี่นะย้ำอีกทีนะครับนะ300 บาทไม่สามารถลดได้นะพี่นะเพราะราคาจอง299นะครับเพราะว่าเปิดแบ่งปันพี่น้องแล้วกันนะครับนะนี่ครับรายการที่4นะครับมาลุยกันต่อพี่ชายครับรายการจะไปพี่รายการที่5นะครับ รายการที่5ครับมาเปิดพร้อมๆกับพี่ชายโอ้โหรายการที่5เปิดออกมาครับรายการนี้ครับเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินพื้นส้ม เนื้อทองทิพย์ซาตินพื้นส้มนะครับรายการนี้ เลขค้นเบอร์29นะครับเลขค้นเบอร์29อันนี้ปกติต้อง400นะพี่นะถ้าทองทิพย์ต้อง350นะแต่ผมบอกราคาแล้วไปไม่เป็นไรพี่นะครับนี่ผมจำผิดนี่ครับเราจะได้นะให้น้องได้กำไรนิดหนึ่งพี่นะครับในราคาจองก็299แล้วพี่นี่ครับรายการที่350 บาทพี่ชายนะครับ350 บาทนะครับรายการที่5นะครับมาลุยกันต่อพี่ชายครับรายการจะไปพี่รายการที่6ครับ รายการที่6พี่เปิดออกมาครับเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินโอ้โหมาหาสีประจำวันเนี่ย นะฮะใครชอบสีไหนพี่ลองเลือกชมได้เลยเลขคนเบอร์หมายเลข4นะจ๊ะพี่จ๋านะครับเลขคนเบอร์หมายเลข4นะจ๊ะนี่ฮะ สวยๆนะครับรายการที่350 บาทครับ มาดูกันต่อครับพี่ชายนะฮะรายการจะไปนะครับพี่ชายรายการที่7นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมแกะให้ชมนะครับพี่นะครับ ลองเลือกดูนะครับรุ่นนี้จะไม่มีซ้ำกันสักองค์นะพี่นะฮะรุ่นนี้สวยมากนะครับ นะฮะ โอ้โหพี่รายการนี้ครับเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับลงยาเสือส้มนะฮะ โอ้โหพี่นะฮะทองทิพย์ซาตินนะฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข2พี่โอ้โหรองหัวหน้านะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข2รองหัวหน้าพี่ รายการนี้สวยเลยนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่350 บาทแล้วกันนะพี่นะฮะ350 บาทแล้วกันครับลองเลือกชมดูนะ มาไปกันต่อครับองค์ที่8นะครับพี่ชาย องค์ที่8เปิดออกมาครับโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อทองที่เนื้ออัปปาก้าซาตินพี่หน้ากากนวะ เนื้ออัปปาก้าซาตินหน้ากากนวะพี่เลขคนเบอร์หมายเลข3พี่โอ้โหรายการนี้สวยเลยนะ รายการนี้สวยเลยนะครับพี่ชายนะครับเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับรายการนี้400 บาทนะพี่ชายรายการที่น้องขอ400 บาทนะครับสวยมากนะครับนะ มาดูกันต่อพี่ชายรายการถัดไปนะครับนะรายการที่9นะครับ รายการที่กล้าเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อ ปอกลูกปืนนะครับนะเป็นเนื้อปอกลูกปืนลงยาชมพูสวยๆพี่ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข1พี่โอ้โห นะครับโอ้โหเลขหัวหน้าเลยครับนะเลข1เลยพี่นะฮะรายการนี้ครับเนื้อทองทิพย์เนื้อทองปอกลูกปืนพี่เนื้อปอกลูกปืนลงยาชมพูพี่นะฮะรายการนี้นะครับน้องขอเป็นปันพี่น้องที่400 บาทแล้วกันนะครับนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข1พี่นะครับหมายเลข1แต่ถ้าจับคู่400 บาทด้วยกันเอาไปเลยพี่700นะครับ ไม่เป็นไรพี่นะครับถือแบ่งปันกันพี่องค์เดียวน้องต้องขอจริงๆนะครับเนาะเพราะเป็นเลขสวยพี่เนาะเป็นเลขสวยราคาจองวัดก็300 299แล้วพี่นะครับโอ้โหเปิดมาเป็นรายการที่พี่นวะลมดำลงยาธงชาติพี่เพ้นพญานาคหน้าหลังโอ้โหพี่ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข5เรียบจ๋านี่ฮะ โอ้โหรายการนี้สวยๆเลยพี่ รายการนี้สวยๆเลยครับนะ เนื้อนวะนะครับรายการนี้แบ่งปันราคาเดิมพี่จานนะแต่ผมขอพิเศษในการขอ600 บาทนะครับขอลด600 บาทกันทั้งหมดธงชาตินะครับนะฮะสายรักชาตินะฮะต้องมาพี่600 บาทแย่งกันเลยนะครับรายการนี้ก็คิด600 บาทแล้วกันนะพี่นะครับพิเศษให้นะฮะ EP นี้จะหมดแล้วนะครับ <coughs> มาลุยกันต่อไปกันต่อครับพี่ชายนะครับรายการนี้โอ้โหทำไมรู้สึกหนักๆนะฮะรายการนี้หนักจังพี่นะครับออกมาเป็นอะไรเอ่ยโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อเงิน เฮ้ยหนักเฉย รายการเนื้อเงินนะครับนะ โอ้โหเลี่ยมกรอบด้วยพี่นะครับ เนื้อเงินหน้ากากชุบน้ำทอง หลังน้ำเงินลงยาพญานาคพี่จะสร้างกี่องค์พี่ จะสร้างเพียงแค่10 องค์ในโลก เลขค้นเบอร์หมายเลข7พี่ โอ้โห รายการนี้นะน้องขอเบาๆพี่ขอ 2,500 บาท นะครับขอ 2,500 บาทพอพี่นะครับปิดได้ปิดมานะพี่นะปิดได้ปิดมานะครับพี่ชายนะครับราคานี้แบ่งปันเลยนะครับนะ นะฮะ สวยๆพี่นะครับรายการที่สวยขอ 2,500 บาทนะครับนี่ฮะรายการนี้รายการที่11นะครับรายการที่11นะครับ มาลุยกันต่อครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่12ครับโอ้โห รายการที่12เรามาเปิดกันพี่ รายการที่12มาเปิดโอ้โหออกมาเป็นเนื้ออะไรพี่ โอ้นี่ก็หนักนะฮะ นวะเพชรลายหน้ากากเงินแทะเพชรโอ้โห นวะเพชรลายหน้ากากเงินเพชร โอ้โหลงยาส้มอย่างสวยพี่ ลงยาส้มอย่างสวยเพชรส้มอย่างสวยนะครับ โหหน้ากากเงินแท้เพชรพญานาค โอ้โหเลขค้นเบอร์29พี่เลขค้นเบอร์29ครับเนื้อนวะนะพี่จ๋านะครับเนื้อนวะนะพี่นี่ฮะ โอ้โห สวยจริงๆครับยอมใจเลยครับรายการนี้ครับขอ700พี่ราคาเดิม700บาทนะครับมาลุยกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่13นะครับ โอ้รายการนี้ก็หนักนะฮะ คิดไปเองว่า <laughs> เนื้อเงินไหมพี่หนักๆเหมือนกัน โอ้โหไม่ใช่พี่ รายการนี้ เนื้อทองแดงซาตินนะครับ <coughs> โอ้โห เนื้อทองแดงซาตินพี่โอ้โหเลขโค้ดเบอร์หมายเลข8พี่ <coughs> เลขโค้ดเบอร์หมายเลข8พี่รายการนี้ครับเลขสวยผมขอ400บาทนะครับเลขสวยผมขอ400บาทนะพี่ไปจับคู่ได้จับคู่พี่เหลือ2องค์เหลือ700นะครับเหลือองค์ละ350เองนะครับมาดูกันต่อพี่ชายองค์ต่อไปครับองค์ที่14ครับ องค์ที่14เปิดมาครับโอ้โห รายการนี้เปิดออกมาครับเป็นเนื้ออะไรพี่เนื้อทองแดงซาตินพื้นฟ้านะครับเลขคุณเบอร์21รายการที่แบ่งปันพี่น้องที่350บาทครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้อง350บาทครับรายการที่14ครับ มาลุยกันต่อพี่รายการถัดไปนะครับรายการที่15รายการที่15เปิดออกมาพี่จ๋า รายการที่15เปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินพื้นชมพูหน้ากากทองระฆังเฮ้ยโอ้โห หน้ากากทองระฆังพี่รายการนี้เลขคนเบอร์หมายเลข2ร้องหัวหน้าโอ้โหรายการนี้แบ่งปันพี่น้องราคาเบาเช่นกันที่แบ่งปันพี่น้องราคาเบากันพี่นะผมขอ400บาทผมขอ400บาทพี่นะครับถูกใจปิดไปได้ต่อรองกันได้พี่นะครับไม่ต้องห่วงน้องน้องใจดีอยู่แล้วนะครับ นะพี่ๆรู้กันอยู่ ไม่ขาดทุนน้องให้แหลกนะครับ ไม่ขาดทุนน้องให้แหลกเลยพี่ มาเปิดกันต่อครับรายการนี้รายการที่16ครับ รายการที่6เปิดมาเป็นเนื้อทองแดงพายเงินครับเนื้อทองแดงพายเงินมาดูเลข code number กันพี่จ๋า มาดูเลข code number หมายเลขโอ้โห28นี่ครับเลข code number 28เนื้อทองแดงพายเงินรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่ 350 บาทปิดให้ครับ มากันต่อครับรายการถัดไปนะพี่นะรายการที่17ครับ รายการที่17เปิดออกมาพี่โอ้โห ทองแดงซาตินพื้นเขียวลงยาจีวรพี่ โอ้รายการนี้เขียวเนี่ยซับหมายเลขคนเบอร์หมายเลข2วางหัวหน้าโอ้โหพี่ รายการนี้สวยนะ ผมว่าสวยเลยพี่นี่ฮะ โอ้โหสีเขียวพี่ลงยาแบบแค่เขียวนี่ก็สวยเลยพี่นะครับนะผมอยากให้เก็บกันจริงๆพี่นะครับบอกว่ารุ่นนี้สวยจริงๆนะครับรุ่นนี้สวยจริงๆนะครับรายการนี้รองหัวหน้าขอ400บาทพี่จ๋านะครับรายการนี้ขอ400บาทเลยครับพี่จ๋านะ นี่ครับ มาดูกันต่อพี่ชายรายการจะไปพี่รายการที่18ครับ รายการที่8ครับเนื้อทองทิพย์สตินลงยาฟ้าพี่จ๋าเนื้อทองทิพย์สตินลงยาฟ้าเลขคนเบอร์หมายเลข2อีกพี่เอาไป350นะครับองค์นี้ผมขอ350พี่นะครับนะลุยกันไปพี่นะครับมีถูกมีแบ่งแบ่งปันพี่นะครับแบ่งปันครับอย่าคิดมากนะครับ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการที่19ครับรายการที่19เปิดออกมาเป็นเนื้ออะไรเอ่ย รายการที่19เปิดออกมาเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินพื้นน้ำเงินลงยาจีวรพี่โอ้โห สวยนะพี่จ๋าเลขคนเบอร์หมายเลข3พี่โอ้โหสมัยตังผมบอกแล้วนะครับนะที่ผมบอกแล้วว่าลังเรานี่ลังพิเศษนะพี่นะฮะลังเรานี่ลังพิเศษนะพี่นะครับเก็บได้เก็บพี่นะฮะน้องบอกเลยเก็บได้อยากให้น้องพี่เก็บนะครับรายการนี้เอาไปพี่รายการนี้รับไปพี่นะครับ ผมขอ400บาทนะครับ350เหมือนกันพี่350เหมือนกันพี่นะครับมาลุยต่อวิชารายการจะไปเลยครับรายการที่21ครับ ได้20พี่รายการที่20เปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้เปิดออกมาพี่เนื้อกระไหลเงินพื้นเขียวลงยาพญานาคพี่ โอ้โหรายการที่สวยจริง รายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลข8พี่ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข8สุดจริงนะฮะรายการนี้สุดจริงนะพี่จ๋านะฮะรายการนี้สุดจริงนะพี่จ๋านะครับเลข8ด้วยรายการนี้น้องขอ500บาท น้องขอ500บาทปิดให้พี่นะครับมาลุ้นต่อพี่ชายรายการที่21ครับ รายการ21เปิดมาพี่นะครับ นะครับรายการ21พี่นะฮะเปิดกันต่อเปิดออกมาเป็นโอ้โห ทองทิพย์ ผิวเดิมพื้นแดงพี่โอ้โห ลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่มาดูเลข code number กันพี่จ๋าเลข code number หมายเลขโอ้โหเลข1โอ้ย รายการนี้สวยจริงพี่ นะครับหมายเลข1เนี่ยครับละจ่าฝูงครับ โอ้โหอยากให้ทองคำพี่ นะครับรายการนี้ผมขอ400บาทนะครับนะฮะมาดูกันต่อวิชารายการต่อไปครับรายการ22ครับ โอ้โหพี่ The best นะครับรุ่นนี้ the best เลยนะครับนะเด้งสวยๆทั้งนั้นนะครับ มาเปิดกันต่อพี่ชายรายการถัดไปนะครับนะเป็นรายการนี้รายการที่22ครับรายการ22ครับมาดูเลข code number พี่โอ้โหหมายเลข8หมายเลข8พี่รายการนี้400 บาทนะพี่จ๋านี่ครับ เก็บได้เก็บพี่นี่ฮะเก็บได้เก็บนี่ฮะ โอ้อย่างละเนื้อพี่นะครับอย่างละเนื้อพี่เก็บได้เก็บนี่ฮะ นี่ครับ400 บาทนะครับเลข8พี่โคตรสวยครับโอ้โหพี่มาลุ้นกันต่อพี่รายการที่23นะครับ โอ้โหพี่ รายการที่23พี่นะฮะ รายการ23เปิดออกมาพี่ชาย รายการ23เปิดมาครับเนื้อทองซิปซาตินไล่ยงยาสีน้ำเงินพี่โอ้โห เลข code number หมายเลข1โอ้โหร้องหัวหน้าอีกแล้ว หัวหน้าอีกแล้วพี่นะครับนะผมขอเลย400 บาทเหมือนเดิมพี่นะครับโอ้โหเลข1เพียบนะครับมาลุ้นกันต่อพี่ชายรายการถัดไปนะครับนะรายการนี้นะครับรายการที่24ครับ24เปิดออกมาครับเป็นเนื้อทองทิพย์ผิวเดิมพื้นน้ำเงินครับมาดูเลขค้นก่อนครับเลข code number หมายเลข24พี่โอ้โหรายการนี้350 บาทพี่ชายรายการนี้350 บาทนะครับนะมาดูกันต่อไปกันต่อครับพี่ชายรายการถัดไปครับ รายการที่25เลยครับ รายการ25เปิดมาเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับ เนื้อทองแดงซาตินนะครับมาดูเลข code number กันพี่หมายเลข9โอ้โห เลข9พี่สุดๆครับรายการนี้400 บาทนี้นะหมายเลข9เนื้อทองแดงซาตินนะฮะราคานี้ไม่มีที่ไหนแล้วพี่นะครับ ราคานี้ไม่มีที่ไหนเลยนะ ผมบอกเลยนะครับ ท่วมๆกันไปพี่ มาดูกันต่อไปกันต่อวิชารายการต่อไปนะครับรายการนี้รายการที่26ครับรายการ26เป็นเนื้อ 3K พี่ โอ้โหเงินทองนาคมาครบเนื้อ 3K เงินทองนาคมาครบมาดูเลข code number กันพี่จ๋ามาดูเลข code number กันพี่จ๋าเลข code number 14รายการนี้แบ่งปัน500 บาท รายการนี้แบ่งปัน500 บาทครับมาดูกันต่อพี่รายการต่อไปครับรายการนี้เป็นรายการที่ เป็นไงพี่นะเป็นหนึ่งนะ รายการนี้เป็นรายการที่27ครับนะฮะพอดีขอโทษพี่พอดีนับอยู่ว่าองค์ที่เท่าไหร่เลย 27เปิดออกมาครับ โอ้โหเนื้อสัตตะลงยาเขียวเหนียวซับพี่จ๋า นี่ครับเลข code number 22หมายเลขเบิ้ลเลข code number 22หมายเลขเบิ้ลเอาไป350พี่นะ350 บาทครับมาดูกันต่อพี่ฮะองค์ที่28ครับ วันนี้เราเปิดนะฮะเหมือนเดิมพี่นะฮะเราเปิดกันเหมือนเดิมนะครับ40องค์นะฮะ เปิดออกมาพี่เปิด35พอวันนี้เปิด35พอนี่ครับเปิดกันมาพี่รายการนี้ เปิดมาเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับหมายเลขคนเบอร์18รวมกันที่9หมายเลขคนเบอร์18รวมกันที่9ครับแล้วเปิดแบ่งปันน้อง350บาทเปิดแบ่งปันที่น้อง300บาทนะฮะจัดไปพี่นะครับยกคู่ราคาพิเศษเหมือนเดิมครับยกคู่องค์300บาทราคาพิเศษเหลือเพียงแค่600บาทพอปิดให้นะครับนะยกคู่มาได้ปิดให้ในราคาเดิมนะครับมาเปิดกันต่อเลยครับอีก7องค์นะครับ มาครับอีก7องค์สุดท้ายนะครับพี่นะวันนี้เปิด35รายการพี่ชอบถูกใจรายการไหนรีบปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับที่เหลือผมขอเก็บไว้ให้พี่น้อง อยากเอาไปลุ้นโชคกันบ้างนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผมขออนุญาตเรียงครับนี่ผมเรียงเพิ่มนี่ครับอีก7องค์นะครับนะนี่พี่แถวละ7นะครับนะ5แถวได้35องค์ มา ชุดสุดท้ายครับอีก7องค์สุดท้ายนะครับมาเปิดกันต่อพี่ มาเปิดกันต่อครับ องค์นี้ครับมาเปิดองค์นี้ครับองค์นี้องค์ที่27 28พี่นะครับนะองค์นี้องค์29นะครับ เปิดชุดต่อไปครับองค์29นะครับ องค์ที่29ที่เปิดออกมาเป็นโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้ออะไรพี่รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่เนื้อมหาชนวนมวลสารลงยาแดงแรงฤทธิ์เลขโค้ดเบอร์หมายเลข5พี่จ๋าเลขโค้ดเบอร์หมายเลข5พี่จ๋าโอ้โหสวยๆอย่างนี้350บาทไปพี่350บาทไปครับมาดูกันต่อไปกันต่อพี่รายการถัดไปนะครับรายการนี้รายการที่30ครับ รายการที่30เปิดออกมาพี่เป็นเนื้ออะไรเอ่ยเป็นเนื้อทองฝาบาทลงยาชมพูเลข code number หมายเลข12พี่โอ้โหเลข code number หมายเลข12พี่รายการนี้แบ่งปันน้อง350บาทนะพี่จ๋านะรายการนี้นะรายการนี้รายการที่30นะฮะมาลุยกันต่อวิชารายการที่31ครับ รายการที่31ครับมาเปิดพร้อมๆกันพี่จ๋า รายการที่31มาเปิดพร้อมๆกันครับเปิดออกมาเป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาชมพูนะครับเลขโค้ดเบอร์15รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่400บาทนะครับเนื้ออัปปาก้า400บาทนะครับ มาลุ้นกันต่อวิชารายการต่อไปนะครับรายการที่32ครับ รายการที่32เปิดออกมาครับโอ้โหชมพูมาต่อเนื่องครับ4องค์เลยเนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาชมพูพี่มาดูเลข code number กันดีกว่าเลข code number หมายเลข6ครับรายการที่400รายการนี้คิด400บาทเหมือนเดิมพี่นะครับ มาลุ้นกันต่อไปกันต่อครับรายการถัดไปที่นะรายการที่33นะครับรายการที่33พี่นะครับนะผมจะเหลือลุ้นประมาณเกือบ15-20ลุ้นนะครับนะเอาไว้พี่น้องได้เปิด ไปลุ้นกันดูนะครับ รายการที่33เปิดออกมาครับเป็นเนื้อสตะลงยาฟ้าลงยาจีวรพี่เลขโค้ดเบอร์18รวมกันที่9 350 บาทพี่350 บาทครับนะ มาดูกันต่อพี่ชายองค์ถัดไปนะครับนะองค์นี้ มาดูเลขโค้ดเบอร์กันพี่ เลขโค้ดเบอร์ครับรายการนี้ อันนี้องค์ที่34นะครับโอ้โห เนื้อทองแดงมันปูนะครับพื้นแดงนะครับ มาดูเลขคนกันดีกว่าเลขคนเบอร์หมายเลข6ตัวเดียวพี่ลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่โอ้โหสวยๆอย่างนี้ครับเก็บได้เก็บนะพี่จ๋านะ นี่ครับ350มาดูองค์สุดท้ายพี่องค์ที่35ครับนะวันนี้เปิด35รายการชอบถูกใจรายการไหนปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาแกะกันครับเปิดออกมาเป็นเลข code number เป็นเนื้ออะไรเอ่ยโอ้โหเนื้อทองพระบาทลงยาเขียวเนี่ยซับเลข code number 20เดียวเลข code number 20พี่นี่ครับโอ้โหนะ350 บาทพี่ชาย350 บาทครับนะถ้าหากชอบถูกใจรายการไหนติดต่อเข้ามาได้เลยพี่ชายนะครับวันนี้เรามีมาแบ่งปันพี่น้องนะครับบอกเลยว่าสวยๆทั้งนั้นนะครับวันนี้ขอบคุณขอบใจขอบพระทัยทุกคนมากๆครับที่เข้ามาอุดหนุนน้องวันนี้ครับ35รายการนะพี่นะครับปิดได้ปิดกันเข้ามาเลยนะครับนะมีด่วนจำนวนจำกัดพี่ชายนะครับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งครับพี่ขอบคุณมากๆครับ